'Cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Fall in love with me. Possibilities, I look like all you need.
สวัสดีค่ะ พบกับเซลฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้ามาพร้อมกับ4ประตู Rocco แต่งเป็น GR Sport ค่ะ จะสวยขนาดไหนนั้นเรามาชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ กันชนหน้าจะเป็นแบบ GR Sport ค่ะ สีดำเงา พี่ๆว่าสวยเหมือนฟ้าไหมคะ ในส่วนของซุ้มล้อนั้นจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมปักหมุดสีดำเงาค่ะ เรามาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันนะคะ มีพร้อมไฟเลี้ยวและกล้อง 360 องศาเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยทั้งหมด 4 จุดเลยค่ะ ฝากระโปรงด้านท้ายจะมีตัวผ่อนแรงฝากระโปรง ช่วยให้เรายกไม่หนักมากด้วยค่ะ เรามาดูภายในในรุ่น Rocco กันบ้างนะคะ รุ่น Rocco นี้จะมีแอร์หลังด้วยนะคะลูกค้า ด้านในแผงประตูจะมีไฟสีฟ้าทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ กระจกแผงประตูก็เป็นแบบออโต้ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ เรามาดูด้านคนขับกันนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังพร้อมกับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางเลยค่ะ มีระบบความปลอดภัย Safety Sense ครบครันมากเลยค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะ ภายในหรูหราดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างจะเป็น roll bar แบบ stylish พร้อมกับสติกเกอร์ Rocco ด้วยนะคะ มือเปิดท้ายจะเป็นสีดำพร้อมกล้องถอยหลังค่ะ สุดท้ายนี้ฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ